หลายคนคงเคยคันหูบ่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างในจริงๆ ใช่ไหมครับ บอกเลยนะถ้าไม่มีไม้แคะหูแบบมีกล้องตัวนี้นะครับ เราไม่รู้เลยว่าข้างในในหูของเราเนี่ยมันมีอะไร ผมลองสั่งมาใช้เองพอเอามาส่องดูเท่านั้นแหละ เจอขี้หูตันเต็มเลยครับ ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับเป็นไม้แคะหูแบบมีกล้องนะครับ ตรงปลายไม้จะมีกล้องนะครับ แล้วก็จะมีซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็แค่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะ หลังจากนั้นก็ส่องเข้าไปครับ มันก็จะเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในหูของเรา และถ้าเกิดตรวจเจอสิ่งผิดปกติ เราก็จะได้ไปหาหมอได้อย่างทันท่วงทีครับ และให้ทุกคนดูภาพนะ เวลาที่เราแคะหูเนี่ยภาพมันชัดเจนมากๆ แล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ หลายคนที่กังวลว่ามันมีไฟแล้วหูมันจะร้อนไหมจริงๆ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เราส่องแค่แป๊บเดียวเราไม่ได้ส่องเป็นแบบหลายนาทีนะ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราใช้ไม้แคะหูแบบมีกล้องแบบนี้นะครับ จะปลอดภัยกว่าเราใช้ cotton bud เยอะมากๆ เพราะว่าจริงๆ หมอไม่แนะนำให้เอา cotton bud แคะหูนะฮะ เพราะหลายคนนะครับใช้ cotton bud แคะหูเนี่ยปั่นหูเข้าไปนะครับ แล้วก็สำลีอุดอยู่ในหู แล้วก็ต้องไปหาหมอครับ ส่วนใครนะครับที่อยากรู้ว่าข้างในหูของเรามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ลองซื้อไม้แคะหูแบบมีกล้องตัวนี้ไปนะครับ พิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างลองกดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ